พอล่วงมาถึงภาคอาสาฬหบูชานี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นเรื่องการปฏิบัติ นี่สำหรับเรื่องการปฏิบัตินี้ไม่มีอะไรดีไปกว่าการปฏิบัติในระบอบใหญ่ระบอบหนึ่งซึ่งเรียกว่าอานาปานสติ แล้วก็เป็นระบอบที่กว้างขวางแล้วก็ลึกซึ้งตั้งแต่ ต่ำที่สุดขึ้นไปถึงสูงที่สุด หรือว่าตั้งแต่ธรรมดาสามัญ จนถึงชั้นพิเศษคืออุตริมนุสธรรม นั่นเราจึงต้องพูดกันหลายครั้งหลายหน เลยกล่าวว่าตลอดภาค อาสาฬหบูชา สามเดือน เป็นการบรรยายสิบสามครั้งนี่จะพูดแต่เรื่องอานาปานสติอย่างเดียว ขอให้ฟังดูให้ดีให้มีความเข้าใจ ว่าจะปฏิบัติอยู่ในขั้นไหนก็ตาม ต้องไปตั้งต้นมาจากขั้นที่หนึ่งทั้งนั้น วันนี้ขั้นที่ห้าเป็นเรื่องของปีติขั้นที่หกเป็นเรื่องความสุขขั้นที่เจ็ดเป็นเรื่องของจิตสังขาร พอจะปฏิบัติในขั้นที่ห้า ก็ต้องไปตั้งต้น ลมหายใจยาวลมหายใจสั้น รู้ลมหายใจทั้งปวงแล้วก็ทำกายสังขารให้ระงับเหมือนที่เคยปฏิบัติมาแล้วปฏิบัติมาได้แล้วตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งถึงขั้นที่สี่ พอปฏิบัติมาถึงขั้นที่สี่ก็คือทำ จิตให้เป็นสมาธิได้สำเร็จ มีองค์ของฌานคือปีติและสุข อยู่ในสมาธินั้น ในขั้นที่ห้านี้ก็หยิบเอาแต่ความรู้สึกที่เป็นปีติออกมา กำหนดอยู่ให้รู้สึกอยู่ ในปีตินั้นทุกครั้งที่มีการหายใจออกมีการหายใจเข้า ที่บทเรียนยังบังคับไว้ด้วยว่า ให้มีความรู้สึกที่เป็นปีตินี้อยู่ได้ตลอดในอานาปานสติ ขั้นต้นๆมาด้วย จึงต้องกำหนดทำลมหายใจยาวให้ประกอบอยู่ด้วยปีติ ทำหายลมหายใจสั้นให้ประกอบอยู่ด้วยปีติ รู้กายทั้งปวงให้ประกอบอยู่ด้วยความรู้สึกที่เป็นปีติ ทำกายสังขารให้ระงับอยู่ด้วยความรู้สึกที่ประกอบอยู่ด้วยปีติ แล้วก็กำหนดในปีตินั้น ให้ให้ แจ่มแจ้งชัดเจนยิ่งขึ้นในทุกครั้งที่มีการหายใจออกเข้า ถ้าท่านทั้งหลายมีความเข้าใจหลักเกณฑ์เหล่านี้ ก็เป็นการง่ายที่จะปฏิบัติให้สมบูรณ์ ตามแบบของอานาปานสติได้ บางคนอาจจะเข้าใจไปว่าสมมติว่าวันนี้เราปฏิบัติในขั้นที่ห้า ก็ลงมือกำหนดความรู้สึกที่เป็นปีติ เสียทีเดียวเลย นี่มันพูดได้แต่มันทำไม่ได้ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเอาปีติที่ไหนมาเป็นความรู้สึกอยู่ในใจแล้วจะกำหนด ก็เลยเป็นปีติที่ว่าแต่ปาก นี่แหละจึงเป็นเหตุให้ต้องย้อนถอยหลังกลับไปกลับไปทำมาตั้งแต่ต้น จนให้ปีติเกิดขึ้นจริงๆมีความรู้สึกอยู่ในจิตในเวลานั้น จึงต้องทำอานาปานสติขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามมาตามลำดับจนถึงขั้นที่สี่ ซึ่ง จิตเป็นสมาธิแล้วมีปีติ ชัดเจนอยู่ในองค์ของความเป็นสมาธินั้น แล้วก็เอาปีตินั้นมาเป็นเครื่องกำหนด พิจารณาอยู่ในขั้นที่ห้านี้